มีรายงานว่าคลื่นบางแห่งเริ่มเข้าแล้วก็แปลว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้เกิดสึนามิ แต่หนนี้เนี่ยถึงแม้จะไหวแรง แปดจุดเจ็ด แต่จุดสังเกตก็คือลึกเกือบ ยี่สิบ กิโล โทโฮกุสึนามิถ้าจำไม่ผิดก็ตื้นกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นยิ่งไหวตื้นเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะเกิดสึนามิก็ค่อนข้างรุนแรง แต่หนนี้ไหวลึกหน่อย เท่าที่เข้ามานะตอนนี้เนี่ยเบากว่าครั้งที่เกิดขึ้นที่โทโฮกุสึนามิที่มีผู้เสียชีวิตเยอะแยะ คลื่นลูกแรกๆเนี่ยดูเบากว่านะครับแต่ก็เป็นไปได้ว่าคลื่นลูกที่สองลูกที่สามอาจจะสูงกว่าลูกแรกนะครับ ก็คือว่าเขาก็ต้องเตือนว่า maximum ใช้คำว่า maximum นะฮะ maximum ก็คงจะประมาณสูงสุด สาม เมตร แต่ถ้าเกิดจะออกมา สามสิบ เซน ห้าสิบ เซนก็ไม่ผิด เพราะว่า maximum คือ สาม เมตร ความเป็นไปได้เท่าไหร่มันก็อาจจะน้อยหน่อยที่จะไปถึงระดับนั้นอ่าใช่
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
อาจารย์คะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเตือนภัยของญี่ปุ่นแล้วก็ล่าสุดของที่อินโดนีเซียด้วยนะคะน่ากังวลใจขนาดไหนคะจากต้นเหตุแผ่นดินไหวที่รัสเซียค่ะอาจารย์
เอ่อสึนามิคือคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะครับไม่จำเป็นว่าแผ่นดินไหวในทะเลทุกครั้งต้องเกิดสึนามิ แต่หนนี้เนี่ยเกิดนะฮะเพราะมีรายงานว่าคลื่นบางแห่งเริ่มเข้าแล้วก็แปลว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้เกิดสึนามิ ถ้าเกิดเอาสึนามิแถวนั้นเนี่ยย้อนหลังไปใกล้สุดก็คงจะพูดถึงโทโฮกุสึนามิเมื่อคศสองศูนย์หนึ่งหนึ่งหรือสิบ สิบเอ่อสิบสี่สิบห้าปีมาแล้วนะฮะเมืองไทยก็น่าจะประมาณสองห้าห้าสี่อะไรประมาณนั้นนะครับอันนั้นก็เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมาย พวกเราก็คงจะเห็นเหตุการณ์กัน แต่หนนี้เนี่ยถึงแม้จะไหวแรง แปดจุดเจ็ด แต่จุดสังเกตก็คือลึกเกือบ ยี่สิบ กิโล ครั้งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ในอดีตที่เราเคยโดนมา ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ย อันนั้นลึกประมาณแค่ สิบ กิโลเท่านั้น โทโฮกุสึนามิถ้าจำไม่ผิดก็ตื้นกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นยิ่งไหวตื้นเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะเกิดสึนามิก็ค่อนข้างรุนแรง แต่หนนี้ไหวลึกหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ประเมินขั้นต้นนะครับ อย่างแรกสุดก็คือเกิดสึนามิ โอเค อันนี้เกิดแล้วนะฮะ ในรัสเซียผมก็เห็นคลิปเข้ามาแล้วนะครับ สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เข้ามาตามตามชายฝั่งรัสเซีย ขณะที่ อันที่สองก็คือมันแรงขนาดไหน ถ้าเกิดนับเฉพาะสึนามินะฮะ ผมไม่พูดถึงแผ่นดินไหวนะฮะ นับเฉพาะสึนามิที่เข้ามาเนี่ย ก็คงจะต้องบอกว่าเท่าที่เข้ามานะตอนนี้เนี่ยเบากว่าครั้งที่เกิดขึ้นที่โทโฮกุสึนามิที่มีผู้เสียชีวิตเยอะแยะ เบากว่าค่อนข้างคลื่นลูกแรกๆเนี่ยดูเบากว่านะครับ แต่ก็เป็นไปได้ว่าคลื่นลูกที่สองลูกที่สามอาจจะสูงกว่าลูกแรกนะครับ อันที่สามเนี่ยก็คือว่าผลกระทบจะกว้างขนาดไหนก็คือไหลลงมาข้างล่างเนี่ย มันต้องจากญี่ปุ่นเนี่ยคือมันเกิดเยื้องขึ้นไปทางบนญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นที่จะโดน เยอะหน่อยก็คือฮอกไกโดแล้วก็ไล่มาโทโฮกุไล่ลงมาจนถึงโตเกียวเบย์ไล่มาที่วาคายาม่าวาคายาม่าก็อยู่ใกล้ๆโอซาก้านะครับ แล้วก็ลงยาวมาถึงข้างล่างมันต้องผ่านฟิลิปปินส์ก่อนถึงอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นอินโดค่อนข้างไกลที่บอกว่าเตือนภัยก็คงจะเป็นสึนามิขนาดเล็ก สูงแค่ สามสิบห้าสิบ เซนอะไรประมาณนั้นเป็นเพราะมันไกลออกมามากนะครับขณะที่ประเทศไทยก็ยืนยันว่าโอกาสที่จะได้รับผลกระทบน้อยจริงๆไม่ได้อะคือต่อให้คลื่นมาถึงอาจจะสูงแค่คืบเดียวก็คงไม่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 เรียกว่ามีผลกระทบอะไรมากมายเพราะมันไกลจากประเทศไทยเป็นหมื่นกิโลอ่ะหลายอาจจะไม่ถึงหมื่นอ่ะแต่ก็หลายพันกิโลอะครับ
แต่ว่าสำหรับฝั่งของญี่ปุ่นที่กรมอุตุ เอ่อ หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศเตือนเนี่ยสูงสุด สาม เมตรเนี่ยนะคะ เอ่อ มีความเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์คะ
โอ้ ถ้าเกิดบอกว่าเป็นไปไม่ได้นี่ถ้าเกิดผมเถียงกับกรมอุตุ <laughs> ญี่ปุ่นแล้วครับ คงคงไม่สามารถจะเปิดพูดคำนั้นได้นะฮะก็คือว่าเขาก็ต้องเตือนว่า maximum ใช้คำว่า maximum นะฮะ maximum ก็คงจะประมาณสูงสุดสามเมตรแต่ถ้าเกิดจะเอามาสามสิบเซนห้าสิบเซนก็ไม่ผิดเพราะว่า maximum คือสามเมตรถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่าการเตือนภัยสึนามิหรือการเตือนภัยพวกนี้เนี่ยก็ต้องพยายามไปสู่ maximum ไว้ก่อนคือเตือนให้แรงที่สุดไว้ก่อนส่วนมันจะเกิดเบากว่ามันโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดมันเกิดแรงสุดแต่ถ้าเกิดถามว่าความเป็นไปได้เท่าไหร่มันก็อาจจะน้อยหน่อยที่จะไปถึงระดับนั้นอ่าใช่แต่ก็คือมันเกิดสึนามิใช่แต่แต่ถึงระดับนั้นแล้วก็ชายฝั่งแต่ละแห่งเนี่ยสึนามิสูงไม่เท่ากันนะครับต้องเข้าใจเหมือนประเทศไทยที่เคยโดนเราก็จะเห็นได้ว่าเขาหลักเข้าไปลึกมากขณะที่บางแห่งอย่างใกล้ๆกันเนี่ยมีป่าชายเลนเข้ามาหน่อยเดียวเพราะฉะนั้นพื้นที่สภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่เนี่ยสำคัญมากต่อต่อต่อสภาพที่เกิดขึ้นส่วนผลกระทบต่อต่อในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของนักลงทุนอย่างแรกก็คือ
ค่ะ
มันเนื่องจากมันเกิดญี่ปุ่นก็คงเฉพาะ ไม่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 กระทบกับ ฐานลงทุนในประเทศไทยนะฮะขณะที่อันดับสองก็คือเรื่องของ facility ต่างๆมันก็คงไม่เสียหายถึงรุนแรงถึงขั้นแบบโทโฮกุสึนามิที่ต้องโอ้โหฟื้นฟูกันเป็นปีๆเอ่อถ้าเกิดถามว่ามันจะเกิดผลกระทบอย่างฟุกุชิมะหรือเปล่าโอกาสก็คงจะน้อยเพราะตอนนี้ทุกอย่างก็คงจะออกแบบมาเพื่อรับโทโฮกุสึนามิเรียบร้อยแล้วนะฮะที่เกิดสิบกว่าปีก่อนเขื่อนกันคลื่นหรือนู่นนี่นั่นเขาก็คงออกแบบใหม่หมดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนนี้เนี่ยเกิดเบากว่าโทโฮกุเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็คงจะไม่ส่งผลกระทบ กับพวกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรืออะไรต่างๆที่ยังอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นผลกระทบด้านด้าน facility หรือระยะยาวเนี่ยก็คงจะไม่เหมือนกับครั้งครั้งที่แล้วคือเบากว่าแน่นอน สุดท้ายก็คือนักท่องเที่ยวซึ่งแน่นอนก็คงมีคนไทยอยู่ด้วยนะครับก็อาจจะต้องอพยพตามที่ชาวทางการญี่ปุ่นเตือนภัยเพียงแต่ว่าก็คืออพยพตามเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องตระหนกตกใจมากมายนะครับเพราะว่าแต่ส่วนใหญ่ทางฝั่งนั้นเนี่ย ก็มีที่ฮอกไกโดส่วนใหญ่คนไปอยู่ซัปโปโรซัปโปโรไม่โดนสึนามิอยู่แล้วนะครับซัปโปโรลึกเข้ามาในแผ่นดินค่อนข้างเยอะโอโตรุเนี่ยก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คงไม่โดนมากคนไทยที่ไปเที่ยวแถวนั้นเนี่ยจริงๆที่เกิดจะไปโดนต้องไปดูวาฬออก้าหรือไปดูหมีที่ลาสือ แถวๆนั้นนะฮะชิเรโทโกะแถวนั้นถึงจะโดนจริงๆเพราะมันเป็นฝั่งรับคลื่นส่วนฝั่งอื่นเนี่ยมันแทบจะไม่โดนเอ่อ ส่วนทางเซนไดเข้ามาเนี่ยก็มีคนไทยเที่ยวอยู่บ้างแต่ผมไม่ขนาดคราวก่อนก็มาไม่ถึงเซนไดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจะมีก็แค่ชายฝั่งใกล้ๆเซนไดที่ต้องหลบๆเข้ามาในแผ่นดินตามอพยพส่วนโตเกียวผมก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเขาเตือนเพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องปฏิบัติตามแต่ผลกระทบระยะยาวต่อการเดินทางท่องเที่ยวสายการบินไปญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่ได้รุนแรงเหมือนครั้งที่แล้วครับ
ส่วนจุดที่เป็นจุดตั้งต้นค่ะอาจารย์ที่นอกชายฝั่งของรัสเซียนะคะ ตามรายงานที่ระบุออกมา แปดจุดเจ็ด เนี่ยนะคะ เอ่อ เท่าที่อาจารย์ธรวิเคราะห์น่าจะเป็นเมนช็อคแล้วหรือยังคะ หรือว่าเราต้องเฝ้าระมัดระวังเพิ่มเติมอีกจากที่รัสเซีย
ปกติสึนามิที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าครั้งไหนเนี่ยส่วนใหญ่ครั้งแรกเนี่ยจะเป็น main shock นะฮะส่วน aftershock ไม่น่าจะรุนแรงถึงเท่ากับ main shock นะฮะแล้วก็อาจจะเกิดสึนามิเล็กๆแต่ปกติก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะฉะนั้นผลนี้เนี่ยคิดว่าครั้งแรกเนี่ยคือครั้งรุนแรงที่รุนแรงที่สุดและทำให้เกิดสึนามิรุนแรงที่สุดถ้าเกิดครั้งแรกมันได้แค่นี้เนี่ยครั้งต่อๆไปน่าจะเบากว่านี้ครับ
ค่ะ ทีนี้จุดที่ญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ถูกจับตาด้วยความกังวลใจอยู่แล้วนะคะ มีการพูดถึงการ เอ่อ เฝ้าระวังในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่อาจจะเป็นอยู่ในจุดเสี่ยงนะคะ ร่องลึกนันไกทำให้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ที่เป็นเมกะเควกนะคะ เหตุการณ์ที่เฝ้าระมัดระวังทางวิทยาศาสตร์ก็ไปจับโยงกันเรื่องของอาจินตนาการของนักเขียนชาวญี่ปุ่นนะคะ ยิ่งมาเกิดเหตุสึนามิอยู่ใกล้ช่วงนี้ด้วยเนี่ยนะคะ เอ่อ อาจารย์ธรมองถึงเรื่องของผลทางวิทยาศาสตร์นะคะ การสั่นสะเทือนเนี่ยจะมีผลมาถึงการเคลื่อนไหวของเปลือกโลก หรือว่าจะมีผลถึงพลังงานระหว่างกันหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
คือจะต้องบอกว่าตอนช่วงนี้เนี่ยเปลือกโลกค่อนข้างขยับบ่อยนะฮะเอ่อไม่ว่าจะตั้งแต่พม่าคือเวลาของโลกเนี่ยมันต่างกับเวลาของมนุษย์นะฮะระยะห่างเป็นเจ็ดแปดเดือนเนี่ยของมนุษย์รู้สึกว่ามันนานแต่โลกเนี่ย เจ็ดแปดเดือนทางด้านธรณีวิทยาเนี่ยไม่มีความหมายเลยเหมือนหนึ่งวินาทีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันขยับเนี่ยขยับมาตั้งแต่พม่าที่เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ไล่ลงมา
ค่ะ
แล้วก็อินโดก็มีแผ่นดินไหวเป็นระยะระยะมีภูเขาไฟระเบิดด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่ที่จะเกิดสึนามิญี่ปุ่นที่อินโดก็ไหวค่อนข้างแรงเหมือนกันแต่ไม่เกิดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยช่วงแผ่นดินของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีการขยับตัวค่อนข้างบ่อย โดยเฉพาะตามขอบ Ring of Fire ซึ่ง Ring of Fire ที่ของเราเนี่ยเราไม่อยู่บน Ring of Fire อยู่แล้ว แต่รอบๆของเราก็คืออันดามันนิโคบาร์ไล่ลงมาที่ที่สุมาตรา อินโดนีเซียตีอ้อมไป ยาวขึ้นไปถึงญี่ปุ่นถึงถึงอะไรพวกนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็มองเฝ้าระวังไว้นิดซ้อมกันหน่อยนึงนะฮะเรื่องระบบเตือนภัยหรืออะไรต่างๆ ไม่มีใครตอบได้ว่าฮะว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ขยับบ่อยหน่อยนึง ช่วงนี้ก็ควรจะเฝ้า ดูเตือนซ้อมอ่าซ้อมเตือนภัยเขาก็ซ้อมกันไปแล้ว ก็ดูระบบเตือนภัยแล้วก็เตรียมตัวอะไร ถ้าเกิดมันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะหาทางหนีทีไล่ได้ทัน
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ